สวัสดีค่ะท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่รักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่าการบำเพ็ญและข้อเตือนใจในธรรมกาลยุคขาวไปกับ ต่อจากคลิปที่แล้วดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ คัมภีร์คุณธรรม คัมภีร์คุณธรรม สีทั้งห้าทำให้คนตาบอด เสียงทั้งห้าทำให้คนหูหนวก รสทั้งห้าทำให้คนปากเสีย ควบม้าล่าสัตว์ในทุ่งกว้างทำให้ใจบ้าคลั่ง ของที่ได้มาโดยยากทำให้คนประพฤติผิด สำหรับอริยเจ้าเพื่อท้องไม่ใช่เพื่อตา บทที่สิบสอง เพื่อท้อง อธิบาย สีทั้งห้าเป็นตัวแทนของรูปและสีทั้งหลาย ตรงกับรูปายตนะ เสอเฉิน เมื่อตาจับจ้องอยู่กับรูปสี ใจก็พลอยถูกรูปสียึดไปด้วย ทำให้เลอะเลือนไปจึงไม่สามารถเห็นสัจธรรมได้ เปรียบได้กับตาบอด เสียงทั้งห้าเป็นตัวแทนของศัพท์ เสียงสำเนียงทั้งหลาย ตรงกับสัททายตนะ เสิงเฉิน เมื่อหูได้ฟังเสียง ใจก็พลอยตามไปกับเสียงด้วย จึงไม่สามารถฟังเสียงของสัจธรรมได้ เปรียบได้กับหูหนวก รสทั้งห้าเป็นตัวแทนของกลิ่นและรสทั้งหลาย ตรงกับคันธายตนะ เสียงเฉินและรสายตนะเหวยเฉิน เมื่อลิ้นได้ลิ้มรสจนติดเป็นกิเลส และจมูกได้ดมกลิ่นจนยึดติดในกลิ่นนั้นๆ ทั้งรสทั้งกลิ่นจึงทำให้ใจสับสน ดังนั้นผู้ที่โลภในรสและกลิ่นจึงทำให้ปากไม่สามารถรับรู้รสชาติเดิมแท้ได้ เปรียบได้กับปากเสีย นี่จึงตรงกับความหมายที่ว่า ร้อยรสล้วนว่างเปล่า ไปเหวยเจียคง เมื่อร้อยรสว่างเปล่าแล้ว โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจึงไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ควบม้าล่าสัตว์ในทุ่งกว้างสื่อถึงจิตใจที่ปล่อยออกไปภายนอกเป็นตัวแทนของธรรมารมณ์ทั้งหมดทั้งหลาย ตรงกับธรรมายตนะฟาเฉิน จิตใจที่ติดอยู่กับการได้มาหรือสูญไปทำให้จิตใจไม่สงบ ปั่นป่วนโลเล นั่งนอนก็ไม่เป็นสุข จึงไม่สามารถย้อนมองส่องตนเปรียบได้กับใจบ้าคลั่ง เพราะจิตใจไม่คงนิ่งเป็นสมาธิ ของที่ได้มาโดยยากเป็นตัวแทนของสัมผัสทั้งหลาย ตรงกับโผฏฐัพพะ ยา โหสิกรรมค่ะ โพธัพพายตนะ ชู่เฉิน ของที่ได้มาโดยยากนั้นทำให้ปิดกั้นสัมมาวิถี จึงทำให้ผู้คนประพฤติผิด เนื่องจากเกิดความโลภอยากได้ในของเหล่านั้น จึงทุ่มเทแรงกายแรงใจแสวงหาไขว่คว้าอยู่กับของเหล่านั้น ทั้งห้าประการข้างต้นนี้ทำให้คนเราสูญเสียสภาวะเดิมแท้ไปจึงตาบอด หูหนวก ปากเสีย ใจบ้าคลั่ง และประพฤติผิด ดังนั้นอายตนะภายใน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ของคนเราจึงไม่ควรถูกอายตนะภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ ดึงดูดชักนำไป เมื่อเป็นเช่นนี้ได้จึงจะทำให้หูไว ตาใส รู้รสแยกรูปและแบ่งเสียงได้ เพื่อท้อง คำว่าท้องในที่นี้หมายถึงคุณธรรมภายใน เหนยเต๋อ ส่วนเพื่อตานั้น คำว่าตาในที่นี้หมายถึงสีทั้งห้า เสียงทั้งห้า รสทั้งห้า ควบม้าล่าสัตว์ในทุ่งกว้าง และของที่ได้มาโดยยาก ซึ่งรวมความก็คือความโลภอยากภายนอก ไหวอวี๋นั่นเอง เมื่อคนเราตาบอด หูหนวก ปากเสีย ใจบ้าคลั่ง และประพฤติผิด จึงทำให้สูญเสียสมาธิ จิตเดิมไม่อาจเป็นประธานได้ จึงก่อให้เกิดเรื่องเลวทรามต่ำช้า ผิดต่อหลักความดีงามแห่งฟ้า ดังนั้นอริยเจ้าเพื่อท้อง เพื่อความว่างเพื่อธรรม ให้ความสำคัญที่คุณธรรมภายใน ไม่เป็นเพราะการดึงดูดยั่วย้อมของสิ่งสรรพของสิ่งสรรพสรรพภายนอก ซึ่งทำให้จิตเดิมลุ่มหลงไป พึงกระทำตามพระโอวาทของพระสงฆ์ทุงถุงย่าม ปูใต้เหอซังที่ว่า อินทรีย์หกวิสุทธิ์จึงเป็นธรรม หลิ่วเกินชิงจิงฟังเหวยเต๋า หลักการปกครองของอริยเจ้า ให้ใจนั้นว่าง ให้ท้องนั้นเต็ม ให้ทิฐินั้นอ่อนลง ให้กระดูกนั้นแข็งแรง บทที่สาม สันติประชา อธิบาย ให้ใจนั้นว่างหมายถึงกำจัดใจรักใจโลภใจโกรธใจหลงทิ้งไป กำจัดใจที่ว้าวุ่นสับสนทิ้งไป ไม่เห็นแต่ตนไม่ถูกแต่ตนไม่ดีแต่ตนไม่อวดแต่ตน เป็นเพราะใจเปรียบได้กับความว่างเปล่า เมื่อใจตนดับใจธรรมจึงปรากฏได้ใจจึงต้องต้องตรง จื้อซิน เต๋อ คุณธรรม ให้ท้องนั้นเต็มหมายถึงได้บำเพ็ญบ่มเพาะมีบารมีธรรมมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ท้องต้องใหญ่ดังพระศรีอริยเมตไตร ท้องใหญ่ใจกว้าง เหมือนหญิงตั้งครรภ์ เหมือนดอกบัวที่อูมอูมเอม เหมือนกับผลส้มที่สุกแล้ว ภายในมีเมล็ดอยู่ด้วย สื่อถึงมีกายธาตุ พลังธาตุ และวิญญาณธาตุสมบูรณ์พร้อม เมล็ดสามารถนำไปปลูกเพาะก่อเกิดเป็นต้นส้มต้นใหม่ชีวิตใหม่ได้ ดังที่ในพุทธธรรมบันทึกไว้ว่า ในเมล็ดผักกาดมีตรีสหัสสะมหาสหัสโลกธาตุอยู่ เจี้ยลี่จือจงโหยวซันเซียนต้าเชี่ยนซื่อเจี้ย ให้ทิฐินั้นอ่อนลงหมายถึง ก่อนที่จะแจ้งจิตแห่งธรรมญาณ พึงอย่าได้เอาความคิดของตนเป็นใหญ่ อย่าได้มีความเห็นแก่ตัวหรือมิจฉาทิฐิ เพราะความคิดของตนเองใช่ว่าจะถูกต้องเสมอไป พึงเอาใจฟ้าเจตนาฟ้าและใจพระอาจารย์เจตนาพระอาจารย์เป็นเช่นใจตนเจตนาตน ซึ่งก็คือให้กำจัดอัตตาทิฐิ จีเจี้ยทิ้งไปนั่นเอง ให้กระดูกนั้นแข็งแรงหมายถึงมีความยืนหยัดหาญกล้ามีความแข็งกล้าไม่ย่อท้อ อดทนอดกลั้นหรือในอีกความหมายหนึ่งคือเมื่อดุ้นปลายลิ้นไว้กับเพดานเหงือกจากนั้นน้ำอมฤตกันหลูหรือจื้อเจี๋ยซือจะซึมออกจากต่อมใต้ลิ้น เมื่อมีปริมาณมากพอสมควรก็ให้กลืนลงไป น้ำอมฤตนี้จะซึมซาบเอิบอาบไปทั่วร่างกายผ่านข้อกระดูกต่างๆ ทำให้กระดูกแข็งแรง น้ำอมฤตที่กลืนลงไป จะสามารถจะสมานเข้ากับธาตุไฟในประตูชีวิต หมิงเหมิน เมื่อนั้นธาตุน้ำจะแปรเป็นพลังธาตุ พลังธาตุและวิญญาณธาตุจะเอิบอิ่มชุ่มชื่น นี่เป็นความประณีตในการโน้มนำจิตกล่อมเกลี้ยธรรมญาณ ชุนหยางจื่อกงฝู ข้าไม่ทราบซึ่งนามนั้น จึงให้อักษรว่าธรรม แข็งขืนตั้งนามว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่แล้วดำเนิน ดำเนินแล้วไปไกล ไปไกลแล้วหวนคืน ดังนั้นธรรมยิ่งใหญ่ ฟ้ายิ่งใหญ่ ดินยิ่งใหญ่ ราชาก็ยิ่งใหญ่ คนเจริญตามดิน ดินเจริญตามฟ้า ฟ้าเจริญตามธรรม ธรรมเจริญตามธรรมชาติ บทที่ยี่สิบห้า ว่าธรรม อธิบาย ท่านเหล่าจื้อว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งแยบยลเป็นที่สุด วิเศษเป็นที่สุด ท่านไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของสิ่งนั้นๆจริง จึงต้องจำใจกำหนดเรียกขานว่าธรรม เต๋า คำว่ายิ่งใหญ่นี้หมายถึงไม่มีขอบเขตกำหนดได้ ไม่มีที่สิ้นสุด ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม่มีไม่มีเวลาใดที่ไม่มีธรรมสถิตอยู่ ไม่มีสถานที่ใดที่ธรรมไม่ดำรงอยู่ คุมคุมครอบรอบรายรอบรายทั่วสารทิศ ถึงแม้จะจำใจกำหนดเรียกขานว่าธรรม แต่ก็ไม่สามารถพรรณนาถึงความวิเศษแยบยลของธรรมได้หมดสิ้น ดังนั้นจึงเพิ่มเติมตัวอักษรยิ่งใหญ่ ต้าเข้าไปอีกหนึ่งตัวจึงเป็นธรรมยิ่งใหญ่ คนเมื่อได้รับหนึ่งรักษาหนึ่งบำเพ็ญหนึ่ง จนกระทั่งหมื่นศาสตร์กลับคืนสู่หนึ่ง ห้าพลังรวมศูนย์ กายธาตุพลังธาตุวิญญาณธาตุรวมกันเป็นชี่ได้จึงเรียกว่ายิ่งใหญ่ ธรรมอันยิ่งใหญ่ไม่ถูกสิ่งใดๆมาจำกัดขอบเขตได้ ดังนั้นชื่อว่ายิ่งใหญ่ จึงยังไม่สามารถบรรยายถึงความวิเศษแยบยลของธรรมได้ครบถ้วน จึงเรียกว่าดำเนินซื่อ ธรรมไม่มีที่ไหนที่ไม่ดำเนินไป ไม่มีขอบเขตสิ้นสุด ดังนั้น แม้จะเรียกว่าดำเนินแล้ว ก็ยังไม่สามารถสาธยายถึงความวิเศษแยบยลของธรรมได้หมดสิ้นอยู่ดี จึงเรียกว่าไปไกล อเวียน ธรรมไปไกลจนไม่อาจได้ยินเสียง ไม่อาจมองเห็นได้ ไร้เสียงไร้กลิ่น จึงกล่าวว่าไปไกล จากนั้นจึงหวนคืนฝัน เมื่อยิ่งใหญ่ก็ดำเนิน เมื่อดำเนินก็ไปไกล เมื่อไปไกลก็หวนคืน คำว่าไปไกลนั้น ยังคงไม่อาจอธิบายถึงความวิเศษแยบยลของธรรมได้ทั่วถ้วน จึงเรียกว่าหวนคืน ท่านเหล่าจื้อเกรงว่าคนบนโลกจะแสวงหาธรรมนอกตัวไปไกลโข จึงได้กล่าวว่า หวนคืน คือให้แสวงหาหวนมาที่กายตน เพราะนอกกายไร้ธรรม นอกกายไร้พุทธะ ถ้าว่าไกลก็อยู่ไกลถึงขอบฟ้า ถ้าว่าใกล้ก็อยู่ใกล้เพียงในตา เหมือนกับท่าโค้งคารวะจั่วอี่นั่นเอง ธรรมยิ่งใหญ่เกินกว่าขอบเขตของฟ้าดิน ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ไกลพ้นอย่างยิ่ง ไม่มีขอบเขตมากำหนดกีดกั้น เมื่อมองไม่เห็นแล้วก็สงบจนถึงที่สุด ฉัดฉัดฉัดลักคุณ จากนั้นจึงต้องฟื้นฟูกลับคืน ฉัตรลักษณ์ฟูหนึ่งอย่างเริ่มก่อเกิด นั่นคือเมื่อสงบจนถึงที่สุดแล้วก็ฟื้นฟูกลับสู่พุทธจิตญาณเดิมนั่นเอง ในเมื่อธรรมเป็นรากเหง้าของสรรพสิ่ง จึงกล่าวว่าธรรมยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่ธรรมยิ่งใหญ่ แต่ฟ้าดินก็ยิ่งใหญ่ด้วย แม้ร่างกายของคนจะเล็ก แต่ทว่าขนาดของใจนั้นอยู่พ้นขอบเขตของฟ้าดินเสียอีก จึงกล่าวได้ว่าธรรมยิ่งใหญ่ ฟ้ายิ่งใหญ่ ดินยิ่งใหญ่ และราชาคนก็ยิ่งใหญ่ คำว่าราชาหวังในที่นี้สื่อถึง สุภาพชนผู้มีธรรม และยังหมายถึงจิตรราชจื้อซิงหวังด้วย ซึ่งก็คือพุทธจิตญาณเดิมอันเป็นราชานำพาตาหูจมูกปาก ซึ่งเปรียบได้กับเป็นเสนาบดีนั่นเอง คนเมื่อได้รับหนึ่งจึงยิ่งใหญ่ คนบวกหนึ่งเท่ากับยิ่งใหญ่ หากไม่ได้รับหนึ่งจุติจากวิสุทธิอาจารย์แล้วก็ไม่อาจยิ่งใหญ่ได้เลย ดังนั้นคนหากต้องการยิ่งใหญ่ก็สมควรเจริญตามดิน เจริญตามฟ้า เจริญตามธรรม และเจริญตามธรรมชาติ จึงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความยิ่งใหญ่ได้ เป็นเพราะคุณธรรมของดินคือไพศาลหนักแน่นสงบสันติ หล่อเลี้ยงฟูมฟักสรรพสิ่ง หากคนเข้าใจถึงความสงบสันตินี้ได้ จิตใจก็จะไม่สับสนว้าวุ่น ร่างกายก็ไม่เคลื่อนไหวเปะปะ ความคิดก็ไม่ผิดเพี้ยน เลื่อนลอย การงานก็ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน อารมณ์ก็ไม่ฟุ้งพล่านปะทุง่ายๆ คุณธรรมของฟ้าคือเบาบางสดใส สูงส่งสว่าง เคลื่อนไหวไปมา เคลื่อนย้ายถ่ายเทตลอดเวลาจึงก่อเกิดสรรพสิ่งได้ ฟ้าให้ฝนตกเอิบอาบแก่ทุกชีวิต ไม่ว่าจะดีชั่วถูกผิด หากคนเข้าใจถึงความสูงส่งสว่างนี้ได้ ก็จะยิ่งใหญ่อย่างยุติธรรม ไม่เห็นแก่ตัว แล้วจึงสามารถรวมคุณธรรมกับฟ้าได้นั่นได้นั่นเอง ธรรมนั้นไร้รูปไร้นามไร้เสียงไร้กลิ่นว่างเปล่าอย่างยิ่ง ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง แยบยลอย่างยิ่ง ดีงามอย่างยิ่ง สามารถอย่างยิ่ง มีคุณธรรมเพียบพร้อมสมบูรณ์ ทั้งฟ้าดินคนสรรพสิ่งล้วนแต่ก่อเกิดและสำเร็จมาจากธรรมทั้งสิ้น ดังนั้นหากคนบำเพ็ญธรรมนี้ได้ก็จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรม สามารถดำรงอยู่ได้ตลอดไป ธรรมชาติจื่อยังในที่นี้หมายถึงบริสุทธิ์เป็นอสังขตะ ไม่ยึดไม่ปรุง ไม่ดำริปลอม ไม่กระทำปลอม คนหากบำเพ็ญธรรม แต่ไม่ได้เป็นอสังขตะ ไม่ยึดไม่ปรุงแล้วเราก็ยังไม่อาจนับได้ว่าบำเพ็ญถึงระดับสูงสุด แล้วจะหลุดพ้นจากเทวภูมิเข้าสู่อนุตตรภูมิได้อย่างไร ดังนั้นจึงรู้ได้ว่าธรรมนั้นกลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติ คือให้บำเพ็ญกลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติของพุทธจิตญาณเดิม เหมือนอย่างที่ท่านบรมครูขงจื๊อได้กระทำตามธรรมชาติของธรรมวิถีที่ได้เก็บธรรม เมื่ออายุได้หกสิบแปดปี ครั้งเมื่อปฏิบัติเผยแพร่ได้ก็รีบเร่งปฏิบัติ แต่เมื่อไม่อาจปฏิบัติเผยแพร่ได้อีกก็เก็บธรรมรักษาธรรมไว้ ไม่ขัดฝืนต่อเจตนาของเบื้องบนจนท่านจนท่านได้บรรลุธรรมไปเมื่ออายุได้เจ็ดสิบสามปี ด้วยเหตุว่าคัมภีร์นี้คือคัมภีร์คุณธรรม เต้าเต๋อจิง ซึ่งสื่อให้รู้ว่าผู้บำเพ็ญต้องมีทั้งธรรมะ เต๋า และคุณธรรม เต๋อ ควบคู่กันไป เหมือนอย่างที่พระบรรพพุทธาศรีอริยเมตไตร หมีเล่อกูฝอได้ตรัสไว้ว่า มีธรรมะแต่ไร้คุณธรรมยากประจักษ์ในมรรคผล มีคุณธรรมแต่ไร้ธรรมะยากพ้นจากปุถุชน โหยวเต้าอู้เต๋อ หนันเจิงกัว โหยวเต้ออู้เต้า หนันเฉาฟั่น ผลสำเร็จในภายหน้ามิใช่ขึ้นอยู่กับอาณาจักรธรรมใหญ่หรือเล็ก ไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าสร้างสำนักพระน้อยใหญ่ไว้กี่แห่ง ยิ่งไม่ขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบจำนวนญาติธรรมของกันและกัน แต่อยู่ที่บำเพ็ญจริงขัดเกลาแท้ ยึดมั่นรักษาในปณิธานและศีล ไม่โลภฟุ้งระเริง ไม่โต้แย้งแก่งแย่ง นำจิตใจที่กลมกลืนสมานไปสำเร็จภาระศักดิ์สิทธิ์ของตัวเจ้าเอง พระโอวาทพระพุทธบรรพจารย์เทียนหยาง กราบอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ ขอองค์พระพุทธเจ้าองค์แท้จริง ขอองค์ท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์องค์แท้จริง ขอองค์พระ พระองค์ องค์ธรรมมารดาองค์แท้จริง ขอองค์ท่านพุทธจี้กงองค์แท้จริง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์แท้จริง ได้โปรดประทานพรวิเศษที่สุดและที่สุดให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการอย่างมหัศจรรย์ทันใจปาฏิหาริย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข คิดดีพูดดีทำดีเจริญทั้งโลกทางธรรมด้วยดวงตาเห็นธรรมด้วยสันนิพพานภพชาติทั่วกันนะเจ้าค่ะ ค่ะหนูขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าค่ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเจ้าค่ะ แล้วก็ถ้ามีโฆษณาเข้ามาในช่องของหนูท่านผู้ชมก็วิทยาเราอย่าได้กดข้ามนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ ขอท่านเตือนมาที่น่าจะกดไลค์กดติดตามกด subscribe มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ให้หนูอีกเรื่อยๆนะเจ้าค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะยังไม่ตอบท่านแต่หนูก็รู้สึกซาบซึ้งและประทับใจมากๆเลยนะเจ้าค่ะ และขอบพระคุณที่มาหนังสือการบำเพ็ญและข้อเตือนใจในธรรมกาลยุคขาวไปกับของกลุ่มศิษย์ผู้มั่นคงในธรรม ของอริยพุทธตำหนักหนันผิงเซิงกงของพุทธสถานไข่เต๋อที่ให้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานมาที่นี้นะเจ้าค่ะกราบอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากมากขอบพระคุณมากเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ และกราบขอบพระคุณท่านเจ้าของรูปภาพที่ให้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานมาที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะกราบอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ